ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวราศีตุลจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในหลายด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภการเข้าใจและเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ จะช่วยให้คุณสามารถปรับตัวและใช้ประโยชน์จากโอกาสที่มาถึงได้อย่างมีประสิทธิภาพ การงาน ปีนี้เป็นปีที่ชาวราศีตุลจะเห็นความก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจนผู้ใหญ่และเจ้านายจะเริ่มมองเห็นความสามารถ และผลงานของคุณมากขึ้นมีโอกาสได้รับการโปรโมท หรือเลื่อนตำแหน่งไปสู่บทบาทที่มีความรับผิดชอบมากขึ้นสำหรับผู้ที่คิดจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ หรือขยายธุรกิจที่มีอยู่ปีนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังปัญหาที่อาจเกิดขึ้นกับหุ้นส่วนหรือผู้ร่วมงานการสื่อสารที่ชัดเจนและการทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน จะช่วยลดความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นได้ สำหรับผู้ที่ทำงานในสายงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือเทคโนโลยีการเรียนรู้และปรับตัวให้ทันกับนวัตกรรมใหม่ๆจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จการเข้าร่วมการอบรมหรือสัมมนาจะช่วยเสริมทักษะและเปิดโอกาสใหม่ๆในสายงานของคุณ การเงิน สถานะการเงินของชาวราศีตุลในปีนี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะหลังจากเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปรายได้จากงานหลัก และงานเสริมจะเพิ่มขึ้นอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และการเก็บออมจะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว สำหรับผู้ที่สนใจการลงทุนควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงเช่นอสังหาริมทรัพย์หรือกองทุนรวมอาจเป็นทางเลือกที่ดีในปีนี้ ความรัก ด้านความรักของชาวราศีตุลในปีนี้มีความสดใสและมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาสำหรับผู้ที่มีคู่ครองความสัมพันธ์จะมั่นคงและมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้นอาจมีการวางแผนอนาคตร่วมกันเช่นการมั่นหมายหรือแต่งงานสำหรับคนโสดมีโอกาสพบคนที่ถูกใจผ่านการทำงานหรือกิจกรรมสังคมอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่มีพันธะอยู่แล้วการตรวจสอบสถานะของอีกฝ่ายให้แน่ชัดจะช่วยป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต การสื่อสารที่ดีและการแสดงความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมาจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นการใช้เวลาร่วมกันและการทำกิจกรรมที่ทั้งสองฝ่ายชื่นชอบจะช่วยเพิ่มความสุขในความสัมพันธ์ สุขภาพ สุขภาพของชาวราศีตุลในปีนี้โดยรวมถือว่าดีอย่างไรก็ตามควรใส่ใจเรื่องอาหารการกินและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอระวังปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจหรือภูมิแพ้โดยเฉพาะในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศการพักผ่อนเพียงพอและการจัดการความเครียดจะช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดี หากมีอาการผิดปกติควรปรึกษาแพทย์ เพื่อรับการวินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงทีการตรวจสุขภาพประจำปีจะช่วยให้คุณทราบถึงปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นและสามารถป้องกันได้ก่อนที่จะลุกลาม โชคลาภและเคล็ดลับเสริมดวง ปีนี้ชาวราศีตุลมีโอกาสได้รับโชคลาภจากการทำงานและการลงทุนการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆอาจนำมาซึ่งผลตอบแทนที่ดีอย่างไรก็ตามควรเล่นอย่างมีสติและไม่เกินกำลังของตนเอง การทำบุญและช่วยเหลือผู้อื่นจะช่วยเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นการบริจาคสิ่งของหรือเงินทอง ให้กับผู้ยากไร้หรือการร่วมกิจกรรมการกุศล จะนำมาซึ่งความสุขและความเจริญรุ่งเรือง การสวดมนต์และนั่งสมาธิเป็นประจำจะช่วยเสริมสร้างสติและความสงบในจิตใจการบูชาพระแม่ลักษมีหรือพระพิฆเนศ จะช่วยเสริมดวงด้านการเงินและความสำเร็จในชีวิต สรุป ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ชาวราศีตุลจะได้พบกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆในหลายด้านการเตรียมตัวและปรับตัวให้พร้อมจะช่วย ข้อโดดเด่นของดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในปีนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะมีจุดเด่นในหลายด้านที่ทำให้ชีวิตมีความก้าวหน้าและโดดเด่นกว่าปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะในเรื่องการงานการเงินและโชคลาภนี่คือข้อดี และจุดเด่นที่น่าสนใจของคุณในปีนี้ หนึ่ง การงานก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด ปีนี้เป็นปีแห่งความสำเร็จในหน้าที่การงานมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งขยายธุรกิจ หรือได้รับโปรเจกต์สำคัญ มีผู้ใหญ่และเจ้านายให้การสนับสนุนมองเห็นความสามารถของคุณชัดเจน ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีโอกาสได้ลูกค้าหรือพันธมิตรใหม่ ที่มีศักยภาพทำให้ธุรกิจเติบโตแบบก้าวกระโดด เหมาะกับการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ โดยเฉพาะในสายงานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีการตลาดการเงินและงานสร้างสรรค์ สอง การเงินมั่นคงรายรับเพิ่มขึ้น ปีนี้มีแนวโน้มได้รับรายได้มากขึ้นจากทั้งงานหลักและงานเสริม มีโอกาสสร้างรายได้จากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจออนไลน์ มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากทรัพย์สินเช่นการซื้อ ขายอสังหาริมทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูง มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษแบบไม่คาดคิดเช่นมรดกโบนัส หรือเงินจากแหล่งที่ไม่ได้คาดหวังมาก่อน สาม โชคลาภเด่นเสี่ยงโชคมีลุ้น มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงดวงหรือการลงทุนที่มีการคำนวณมาอย่างดี หากลงทุนด้านหุ้นกองทุนหรือคริปโตอาจมีโอกาสทำกำไรที่น่าพอใจ ตัวเลขนำโชคในปีนี้คือเลข สาม เจ็ด เก้า ช่วงเดือนที่โชคลาภโดดเด่น กุมภาพันธ์ พฤษภาคม สิงหาคมและพฤศจิกายน สี่ ความรักมีความมั่นคงและลงตัวมากขึ้น คนโสดมีโอกาสพบรักที่มั่นคงจากการทำงาน หรือจากแวดวงสังคม คนมีคู่ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้นอาจมีเกณฑ์แต่งงานหรือมั่นหมาย สำหรับคู่รักที่มีปัญหากันมาก่อนมีโอกาสปรับความเข้าใจ และกลับมาคืนดีกัน ห้า สุขภาพแข็งแรงมีพลังงานเต็มเปี่ยม สุขภาพโดยรวมดีขึ้นกว่าปีก่อนถ้าดูแลตัวเองดี จะมีพลังงานทำงานได้เต็มที่ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมสุขภาพเช่นหันมาออกกำลังกายหรือควบคุมอาหารมากขึ้น ควรระวังเรื่องความเครียดจากการทำงานหนักเกินไป หก เคล็ดลับเสริมดวงเพื่อความสำเร็จ ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นบริจาคหลอดไฟ หรือเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเสริมดวงด้านความสำเร็จ พกหินนำโชคเช่นไพไร ไพไรหรือซิตริน ซิตริน เพื่อเสริมโชคลาภด้านการเงิน บูชาพระแม่ลักษมีหรือพระพิฆเนศเพื่อส่งเสริมความมั่งคั่งและความสำเร็จในอาชีพการงาน สรุปข้อโดดเด่นของชาวลัคนาราศีตุลปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบแปด การงานก้าวหน้ามีโอกาสเลื่อนตำแหน่งขยายธุรกิจ หรือได้รับโปรเจกต์ใหญ่ การเงินมั่นคงรายได้เพิ่มขึ้นมีโชคด้านทรัพย์สิน โชคลาภโดดเด่นมีโอกาสได้เงินพิเศษ หรือโชคลาภจากการเสี่ยงดวง ความรักลงตัวมีโอกาสพบรักใหม่ หรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกระดับ สุขภาพแข็งแรงมีพลังทำงานเต็มที่แต่ควรระวังความเครียด เสริมดวงด้วยบุญและพลังบวกเพื่อเพิ่มโอกาสความสำเร็จในทุกด้าน ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับชาวราศีตุลถ้าคุณเตรียมตัวให้พร้อมและใช้โอกาสอย่างชาญฉลาดความสำเร็จ จะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม